ครับผมรองศาสตราจารย์ Soontorn Suwanhem นะครับอาจารย์ประจำสาขาวิชาประติมากรรมคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ งานที่ร่วมแสดงงานกับกลุ่มเจ็ดยอดก็คือครอบครัวปลานะครับ เพื่อในหัวข้อนี้เพื่อแสดงความอุดมสมบูรณ์ของเกษตรกรรมไทยตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษของเรานะครับในการแสดงครั้งนี้รูปแบบก็คือเป็นงานลักษณะของการจัดวางนะครับการจัดวางแล้วก็ดูเรื่องของพื้นที่นะพื้นที่เป็นหลักที่เรามาติดตั้งนะครับ จุดประสงค์คืออยากสะท้อนให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของบรรพบุรุษไทย ที่สะสมกันมาอันยาวนาน และก็ให้อนุชนรุ่นหลังได้เห็นนะในรูปแบบของที่เรานำเสนอหรือแสดงงานนี้ งานแสดงนิทรรศการในครั้งนี้ ก็น่าจะคิดว่า น่าจะมีประโยชน์กับนักศึกษาและประชาชนทั่วไป แล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่จะ เข้ามาชมงาน แล้วก็งานครั้งนี้คงจะมีประโยชน์นะครับกับหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ